โอเค นะฮะจังหวะนี้ก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ครบทุกคนแน่นอนนะครับ อันนี้แน่นอนแน่ๆขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ก้าวยาวๆไม่ได้ครับ ดีๆดิ
คุณแม่มา
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูเสร็จแล้วหนูออกได้ มาค่ะ เข้าถึงไหมคะมาตรงนี้
ได้สักครู่สักครู่สักครู่
แม่ใจดีคุณแม่ใจดี
สักครู่นะครับสักครู่นะ
ไม่เอา
โอ้ข้าวต้มมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับโอเคครับ คุณแม่คนไหนครับ ไม่ครบทุกคนนะครับนะ โอเคครับ ถือว่าใครที่ได้ไปก็เป็นตัวแทนให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะ นะ ถ่ายให้ถูก
เดี๋ยวหนูยื่นเสร็จแล้วพี่เข้ามา
รักมาก รักมาก ไม่รักน้อยใช่ไหม ไม่น้อยนะ ตามตลอดนะ ครับ โอเค ครับผมสักครู่นะฮะสักครู่นะ ดูโอเคโอเค โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ ตรงไหนครับ
ยิ้มไปด้วย
โอเค
มานี่ก่อนมานี่ก่อนลูก
ขอบคุณครับ FC คนใหม่ด้วย
คนใหม่คนใหม่
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับเด็กใหม่ขอจับมือหน่อย โอ้ หน้าใหม่ดิ หน้าใหม่ แม่เขาท้าเป็นไงบ้าง นี่ไงซ่าไง ซ่า ไปทำที่ท่าไหนลูกนะ ปีนราวบันไดราวสะพาน ตีลังกา ภูทับเบิกแม่เออแม่
หล่อจังเนี่ย
ไม่ดุแม่หรอกเป็นห่วงแม่ หายไวนะครับแม่อ่ะจ้ะ ใจเย็นๆนะครับทุกๆท่าน นะครับ โอเคครับมา ได้ครับแม่มา
น้องนี่อันนึงลูก
เอาคนไหนชื่อพี่แต่งเข้ามาได้ครับเพื่อนเรียก
มือนี้มันครับ
โอเคขอบคุณครับแม่ครับ จ้าจ้า อาจจะถ่ายไม่ครบทุกคนนะครับนะ
ไปจับที่ชัยนาทบ้างเด้อ
จับชัยนาทบ้างวันนี้ไปชัยนาท ชัยนาท
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ๋อผอ.โอเคครับ ได้จ้าได้จ้าแม่ ไม่ถึงแก้มแม่หรอกไม่ถึง ไม่ถึงลงขึ้นรถหนูก็แกะแล้ว โอ้ขอบคุณนะครับน่ารักมากรักษายังชีพ ขอบคุณครับขอให้รถมาด้วยได้ครับ ได้จ้ะแม่ได้จ้ะแม่แหมเสียงแจ๋วแล้วเกินคนนี้ ได้ครับได้ครับได้ทุกคนครับได้ครับ ได้ครับใจเย็นๆนะครับทุกๆท่าน นะครับ หนูขอย้ำว่าเดินอย่างมีสติ นะครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค สุดท้ายได้ไงเรายังไม่ถึง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายคนน้ำใจด้วย นะครับ มามองกล้องนะจ๊ะแม่จ๋าหนูถ่ายไม่ครบทุกคนนะ โอเคขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เขาหน่อย
มาพี่เขาหน่อยคนไหนจ๊ะ
นี่
แม่มาแม่มา กล้องไหนกล้องไหนแม่ กล้องไหน ของใครครับ อ่ะนิดนึงนะครับนิดนึงนะ tag team เลยนะ
สองสาม
โอเคครับมา
หนึ่งสองสาม
โอเค เพราะว่าเหลืออีกหนึ่งเพลงจ้ะแม่ โอเคครับมา
ขอบคุณค่ะไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่มา
หลังจากงานนี้แล้วแม่ไม่ได้มาหาหนูอีกนานนะลูกนะ
เจอกันครับแม่ ตัดผมใหม่เลย
ขอให้ลูกมีความเจริญเจริญนะลูกนะคงไม่เจอกันอีกนานนะลูกนะ
แม่แข็งแรงครับแม่ เจอกันใหม่ครับ
นี่ค่ะ
เอาระวังแม่ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ โบบอกว่าแม่ระวังนะคะไหลหายาก โบพูดงี้ไม่น่าเอ็นดูละ
มาไปอ่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ให้ค่าขนมสองคนนี้ได้นะ
ขอถ่ายรูป
แม่อย่ามือสั่นนะแม่นะ แม่ใจเย็นนะ
กล้องอยู่ข้างหลัง
โอเคใจเย็นนะแม่นะขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณ มือสั่นได้ครับ
มาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วมาตั้งแต่บ่าย
ได้จ้ะ บ่ายโมงเลยเหรอแม่ดูสิเนี่ยผมยังเซ็ตทรงเดิมอยู่ยังสวยอยู่
ลูกขาไปหันหน้ามาเร็วหันหน้ามา
ทรงลู่ลมมากครับแม่ สวยงามครับละคร on air เมื่อไหร่ยังถ่ายไม่จบเลยจ้ะแม่จ๋า จ้าจ้า
ในบ้านนี้มีเนี่ยค่ะดูทุกวัน
โอเคสวัสดีครับ ขอบคุณครับทำเองเหรอขอบคุณครับนี่
เอาไว้นั่งเล่น
เอาไว้นั่งเล่นเนาะได้เลย โบแล้วใส่ดี
ถ่ายหลายรอบได้แต่
อ่า
อุ้ยถ่ายแป๊บนึงได้ไหม
ถ่ายแป๊บนึงมา ต่อถ่าย ที่ล้มล้มล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง ดีนะอุทานเพราะเมื่อกี้
บังหน้าบังหน้า
มีคนพูดว่าอะไรหายากนะครับนะก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะเหมือนแม่อ้อยที่ไปถลายที่ภูทับเบิก
น้องหน่อย
โบ
น้องหน่อยจ๋า น้องหน่อย
ถือดีนะถือดีนะ
อันจ๋าแป๊บนึง
สุดคลองบางกอกน้อยโอ้โหเป็นคนแรกที่เดินขอเพลงได้ครับสุดคลองบางกอกน้อย
ขอเพลง ยอยศรอได้
รอยศพระรอด้วยเหรอครับนะถ้าผมไม่ลืมผมจะร้องให้นะ แต่ส่วนมากผมจะลืมครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องชั้นกล้องชั้นไม่กล้องชั้นเอามา จะขอเดินแป๊บนึงนะแม่นะทำไมมันหอน
อันครับ
ทำไมมันหอนแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แน่นอน
กล้องไหนนะแม่กล้องไหนแม่
รีบจะจับมือด้วยใช่ไหม อันจ้า
โอ้1 2โอเคครับผ่านลำโพงมาแล้วไม่หอนแล้ว
ดูกล้องนี้ลูกขอโทษแม่ขอโทษดูกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อีทยังไม่เห็นหน้าเจ๊อีท
มาแม่มา เรียกมือซะด้วย
เข้าไปหน่อยขอโทษโทษ
แม่มาครับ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 ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ จะติดตามนะครับขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแม่เดี๋ยวจะวนกลับไปครับ อะไรนะครับ ใต้เงาโศกสักท่อนได้ครับขอจับมือเดียวขอบคุณครับ
นี่จะมายัง เดี๋ยวถ่ายให้ ยายลูก
ระวังคุณยายนิดนึงครับคุณยายอยู่ตรงนี้ ระวังคุณยายนิดนึงนะ
แข็งแรงแข็งแรงนะลูก
ขอบคุณครับเช่นกัน
เพลงเพราะมากยายดูทุกวันเลย
ขอบคุณครับ แข็งแรงแข็งแรงนะ ขอบคุณครับ มองกล้องจ้ะ
เห็นไหมอยู่กล้องนี่กล้องอยู่นี่ เห็นไหมเห็นจ้าเห็น
เห็นไหมน่ารักมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนครับ เก็บไว้ดีนะใช้ด้วยขอบคุณครับได้เลยแม่สักครู่นะแม่ ขอบคุณครับแม่
หล่อไหมยายน้องหล่อเปล่า
โอเคครับผมครับ อ่า จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ เอาออกสักหน่อยก็ได้ เริ่มไม่เดินแล้ว ไปก่อน
วันนี้ปากสวยจังเลย
สักครู่นะครับสักครู่นะครับแม่ เอาเท่าที่ได้
โชคดี
เอาเท่าที่ได้
ได้หลังมากเนาะ คือเราก็ออกไม่ได้ครับเราก็ยืน
โอเคครับมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ไม่ครบทุกคนแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวมีถ่ายรูปรวมเนาะ นะมีถ่ายรูปรวมจากบนเวทีนะครับอ่ะไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวให้พี่โบถือไว้อ่ะพี่โบ
คุณจ๋าตรงนี้หน่อยลูก
ขอบคุณกุ ต่อ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะอ่ะตุ๊กตา ครับขอบคุณมาได้ครับ โอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ FC โอ้โหซื้อก็อดซิลล่ามาให้ด้วย ขอบคุณนะครับ ความเห็น ถึงคุณแม่เสื้อฟ้าแล้วกันเนาะตรงนี้นะ ครับนิดนิดหน่อยหน่อยกันนะเพราะว่าล่วงเลยเวลามามากพอสมควรแล้วขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณนะครับ เอาอันนี้เอาถือ ขอบคุณครับ ระวังล้มกันนะครับสำคัญตรงนี้ขอบคุณครับแม่ กล้องใครกล้องใคร โอเคนะโอเค ครับไม่ครบทุกคนนะจ๊ะนะไม่โกรธไม่งอนกันเด้อถึงคุณแม่เสื้อฟ้าที่จะโง่หัวมาตรงนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับแม่ ได้ครับจับมือได้ครับ จับสูงๆไว้ดีครับ ได้ครับ นะมีคนมาตีก้นผมด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเคเนาะครบถ้วน ไม่ครบถ้วนหรอกครับ เอาเท่าที่ไหว ขอบคุณครับ ฮะ ตรงนู้นเลยเหรอ เซลฟี่คุณแม่รบกวนเซลฟี่มือหนูไปโดเรมอนแล้วตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเดินเลาะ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 เดินปึ๊บไปแล้วกลับ ที่นี่ไงตรงนี้ก็กลับมานี่ ป่ะแค่นี้ปึ๊บแค่นี้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนั้นประมาณโน้นขอบคุณครับอีกนิดนึงหนูจะออกจากห้างแล้วแม่นะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ จ้าจ้าครบแล้วเนาะครบถ้วนครบวงจรนะ โอเคเดินกลับ ฮะ จะวิ่งแล้วนะแม่จะวิ่งแล้วนะ จะวิ่งแล้วนะเอามา ผู้โชคดีคนหนึ่งจ้าจ้าแม่ อ๋อคุณแม่ใช้ฟิลเตอร์หมอกหรือเปล่า ขอบคุณครับในร้านด้วยเหรอครับอ๋อขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะ ดีเลยพี่ดีเลยอ่ะไปวิ่งแล้ว ไม่เคยถ่ายมาเดี๋ยวจะร้องไห้
อุ้ยอุ้ยกล้องมันหายไปแล้ว
นี่คุณยายฝากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ ที่วิ่งนี่ไม่อยากได้หนีใครนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
กำลังหนีเวลาอยู่ นะครับ โอเคครับกำลังครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ วิ่งเลยครับจังหวะนี้ขอบคุณมากครับแม่ระวังสะดุดครับขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับครับ FC ใหม่ไม่คุ้นเลยเนาะโอ้โห ขอบคุณครับ อ่ะตรงไหน คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ FC หน้าจอโอ้โห น่ารักมากแข็งแรงแข็งแรงนะครับคุณแม่ครับแบบคนไหนเป็นลูกสาวหรือว่าอะไรถ่ายรูปนี่ครับ นี่จ้ะนี่มองกล้องคุณยายจ๋ามองกล้องนิดนึงนี่คุณยายคุณยายไม่ฟังใครแล้วจังหวะนี้ คุณยาย กอดกันกอดกันนะ รักเลยนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเพลงหน่อย ขอจองแรงใจได้ครับได้ได้ได้นะ ถ้าหนูไม่ลืมนะจะจัดให้นะบนเวที เดี๋ยวขึ้นไปร้องเพลงสุดท้ายบนเวทีแล้ว โอเค หมดเวลาแล้วนะจ๊ะนะ โอเค ครับขอบคุณครับแม่ ใจรักเหรอครับ ใจรักฮูฮูฮูได้ ขอบคุณครับ ใจรัก โอเคขึ้นแล้วนะจ๊ะไป อ่ะใจเหนื่อยไหมครับ
ทำไมดีวะ
โอเคโอเคครับมาครบแล้วเนาะ ได้ครับได้ครับคู่นะ ได้ไหมแม่ได้ไหมครับ โอเค น่ารักมาก แม่ตกเครื่องไปแล้วหนึ่ง แม่ตกเครื่องเหรอครับ ขอบคุณครับแม่ ตกเครื่องเลื่อนไฟแล้วเพื่อนหนูคนเดียวเลยนะได้เลยครับ แว่นขึ้นฟ้าเลยนะ
เอาไปใส่ชิงช้า
หลักฐานว่าตกเครื่องบินนะครับตกไฟวันนี้เนาะดีเลยแม่ได้พักผ่อน ประเทศอะไรนะนอร์เวย์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ได้ได้ครับ อ่ะเพลงสุดท้าย กดมา กดมาเลยขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันด้วยค่ะ เย
สวัสดีค้รับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีนิ้วไหนว่างไหม
พี่มีนิ้วไหนว่างไหมครับ
ว่างหลายนิ้วเลยแม่คะนิ้วน้องยังว่างหลายนิ้วเลยค่ะนิ้วหนูก็ว่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะโอเคขอเรียนช่างภาพมาเลยค่ะเดี๋ยวน้องหันเข้าเวทีตรงนี้เลยแม่แม่จ๋าเราจะท่าไหนดีท่าไหนดีจ้าแม่อยากได้ท่าไหนดีจ้า
ได้เลยครับได้เลยครับ อ่า ครับ ท่านั่งนี่แหละครับ
เอานี้เหรออันนี้นะโอเค I love you มาเลยนะแม่แม่นะเพราะแม่เอาให้ถูกนิ้วนะ
มา
<laughs> ยกไปถูกนิ้วนะไม่ใช่มาอย่างนี้ไม่ได้นะแม่นะเอานิ้วชี้มาด้วย <laughs> โอเคพร้อมนะคะยกขึ้นมาพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวขอ2แอคนะคะ1
มา
2 3เย้
เบามาก
เบาเนี่ยน้องบอกเบาแรงหมดแล้วล่ะจ้าขออีกหนึ่งแอคนะแม่แม่กดไลค์ไหมกดไลค์ให้น้องหน่อยมากดไลค์ให้น้องหน่อยโอเคขอดังๆเลยนะ1 2 3เย้ วู้ สุดยอดแรงดีไม่มีตกจริงๆเลยน่ารักสุดๆ
โอเค
<laughs> ถ้าน้องบอกถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเช้าก็คือจะร้องถึงเที่ยงคืนวาย
ใช่ครับนะแค่
เราก็อย่าเคิมสิ
เดินจับมือก็3 ชั่วโมงกว่าแล้ว
<laughs> เราก็เคิมตามเลยเดี๋ยวพี่อุ้มคุยกับน้องไรอันนิดนึงนะ
ครับผม
โอเคค่ะนะคะวันนี้น้องไรอันมาในเทศกาลงานวัดนะคะกับ Terminal 21 Temple Fun Fair เวลาพูดถึงงานวัดน้องไรอันนึกถึงอะไรบ้าง
ครับผม ผมชอบเล่นชิงช้าสวรรค์มาก
เอ้ยนี่ต้องไปขึ้นแล้ว
นะ โน่นโน่นโน่นต้องไปขึ้นแล้วนะฮะ
ต้องไปขึ้นแล้วนะ
นะ ชอบชอบครับแม่ก็ชอบอ่ะจ๊ะ
ชอบ แม่ก็ชอบ
แม่ชอบขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ว้าย ว้าย แม่ฝั่งนี้ก็ชอบ
อืม นี่แหละคนชี้ชี้นี่แหละ
<laughs> จะชวนกันไปขึ้นสวรรค์ซะแล้ว <laughs> โอเคนึกถึงชิงช้าสวรรค์นะคะนี่งั้นเวลามางานวัดทั้งทีนอกจากชิงช้าสวรรค์แล้วมันต้องมีของกินอร่อยอร่อย
ครับ ชอบชอบครับแล้วมันได้ feel ของกินของกินครับ
น้องเราชอบกินอะไรในงานวัดบ้างของกิน
อือหือเพียบเลยพี่สองอย่างเหรอ
ขอสักสองอย่าง เอาสองอย่างที่แบบชอบมากๆเลย
พวกบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อุ้ยบาร์บีคิวนี่ไง
อ่า
อะไรนะ
อะไรนะฮะ
ชอบจุ๊บหอยอ่ะแม่ อ๋อยำหอย
ยำหอยชอบจุ๊บหอย
จุ๊บไม่ไงหอยแบบที่มันมี
หอยจุ๊บใช่ไหมพี่
หอยจุ๊บไงหอยจุ๊บ
อ๋อ ได้ได้ได้ครับ
นี่ <laughs> ชอบยำหอยอ่ะคะชอบไหมคะ
ครับครับชอบครับชอบชอบกินหอยด้วย
ชอบกินหอยด้วยโอเควันนี้แม่แม่มีมาฝากน้องไหม ซื้อเอง
ซื้อเองครับซื้อเอง
<laughs> เอาตังค์นี้ไปซื้อนะ
ใช่ครับเขาให้มาแล้วเอาไปซื้อ
ได้ตังค์มาแล้วก็ไปซื้อนะคะงั้นให้น้องไรอัลช่วยชวน พี่ๆน้องๆแม่ๆค่ะหลายๆท่านเลยมาเที่ยวเทศกาลงานวัดหน่อยจัดถึงวันที่ 27 ค่ะ
ครับผมฝากถึงทุกคนนะครับมาเที่ยวเทศกาลงานวัดที่ Terminal 21 พระราม 3 นะครับงานจัดถึง 27 เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกหนังกลางแปลงมีอะไรด้วยที่ทราบข่าวมาละครลิงด้วย
ใช่ใช่ใช่นี่
อ่านสคริปต์มา
ทำกันบ้านมาทำกันบ้านมาอ่ะปรบมือให้หน่อยนี
กันบ้านมา นะครับก็มีของกินโอ้โหและได้
่
feel ด้วยคือเป็นบรรยากาศแบบเหมือนแบบว่า outdoor ตรงนี้
ใช่ริมแม่น้ำเลย
ใช่ริมแม่น้ำด้วยแล้วก็
ค่ะ
นั่งชิงช้าสวรรค์ดูวิวซื้อของกินโอ้ฟิน
ฟินนี่ไงนะคะ นี่ไงแม่บอกพูดเก่งจังเลยลูกถูกใจจังเลยลูก <laughs> ก็จะเคิมตามแล้วนะคะนี่เริ่มเคิมตามแล้วนะอีกหน่อยเดี๋ยวไปละกดไลค์เป็น
ครับ
FC น้องละ
โอ้โห
นะคะฝากผลงานไว้หน่อยค่ะให้แม่ๆได้ติดตามหรือว่าหลายๆท่านที่วันนี้อาจจะเพิ่งมาดูน้องไรอัลเป็นครั้งแรกก็ได้นะคะฝากเลย
ครับผม ชอบมากเป็นคนเดียวในปีนี้ที่เรียกว่าไรอัล
อันนี้
คนเดียวในปีนี้
เรียกถูกไหมอ่ะ
ถูกครับเป็น
ถูกนะ
accent ดีมาก
<laughs>
ไรอัล
แม่เก็บลิ้นด้วยเก็บลิ้น
กระดกถึงจมูกแล้วครับเมื่อกี้ ครับผม
วันนี้เราจะได้ฝากผลงานไหม
ไม่น่าได้ฝากครับ
โอเค
ฝากผลงานนะครับก็ไม่หมดนี่จันทร์ถึงพฤหัสนะครับ 6 โมงเย็นเนาะแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรนะ ละครน่าจะปีหน้านู่นเลยครับตั้งถ่ายไม่เสร็จเลยแล้วก็ เพลงใหม่ยังไม่มีครับมีแหละแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย ถ้าเกิดเร็วสุดตอนนี้น่าจะเป็นเพลง3คน3คน RF แฟนพันธุ์แท้อ๋อรายการแฟนพันธุ์แท้
มีอะไรนะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ใช่
เอาไหมครบ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะบอกไม่มีแล้ว
พอแล้วพอแล้วอายเขาไม่ต้อง
ช่องทางการติดตามหน่อย
ช่องทางการติดตามติดตาม
ช่อง ติดตาม
ช่องทางการติดตามก็ Facebook กาดบัณฑิตจำปาสินครับรูปใส่เสื้อสีชมพู
ใช่ นี่ของแท้ต้องใส่เสื้อสีชมพู
ใส่เสื้อสีชมพูแล้วมีติ๊กถูกด้วยไม่ได้ซื้อมานะ
นี่ ของแท้นะ
แล้ว IG ก็จะเป็น ryan_kjn น้ำมัน7ตัวได้ครับเพราะผมไม่อยากซ้ำใคร
โอ้โห นี่
ผมไม่ชอบเหมือนใคร
นะคะนี่ไปติดตามกันด้วยเผื่อใครที่มาดูน้องครั้งแรกเนาะก็ไปติดตามกันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณไรอัลมากๆเลยนะคะที่มามอบความสุขให้กับพวกเรานะคะ
ครับครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องไรอัลด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณครับนี่หลังจากนี้แม่ๆจะเรียกน้องว่าไรอัลแล้ว แม่เก็บลิ้นกันด้วยนะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ